เอาล่ะหน่วยปฏิบัติการทุกท่าน พร้อมหรือยังที่วันนี้เราจะมีภารกิจอันยิ่งใหญ่
ภารกิจนั้นคืออะไรครับหัวหน้า
ภารกิจนั้นของเราก็คือ อาบน้ำไอ้พิง
พอดี
วันนี้เราจะมาอาบน้ำไอ้พิงกันเพราะว่าไอ้พิงไม่ได้อาบน้ำมาหลายทศวรรษแล้วมันอาบ
มันลงโคลนมาจังเลย
อันนั้นก็เรียกว่าเล่นเฉยๆแต่ว่าเราจะอาบให้มันแบบสะอาดเอี่ยมเลยและที่สำคัญไอ้พิงอาบน้ำโคตรยากเนี่ยไอ้พิง
อ๋อไม่ดีกว่า เฮ้ย
นะ
ไม่พิงขาว
ไปคลุกโคลนจนดำเลย โอเคแต่ว่าผมมีชุดมาให้พวกคุณด้วยวันนี้เพราะว่าถ้าอาบเฉยๆเนี่ยมันจะเลอะไปเปลี่ยนชุดเมื่อโลกนี้ทำการเรียกหา
พวกเราก็พร้อมไปแลกไข่
เพื่อให้โลกนี้ถูกทำลาย
พวกเรา
แกน
กาเกต
ไอ้เหี้ยไม่ไอ้โห
A few moments later.
ตอนนี้เป้าหมายของเรากำลังเล็มหญ้าอยู่
นะมาแล้วนี่ไงไอ้ตัวนี้
มาแล้ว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 
คนเงียบๆไว้ แผนการแรกเราจะต้องเอาน้ำไอ้ตองทำอะไร
ผมพูดจริงๆนะใครก็ได้เดินไปหามันที่ไม่ใช่ผม
ทำไมอ่ะมันกลัวมึงเหรอ
ผมเดินแบบมันร้องเลย
เอาเหรอมันไม่ถูกกันเหรอภารกิจแรกเราจะต้องตักน้ำใส่ไอ้นี่เพื่อที่จะราดใส่มันใครเป็นคนไปตัดสอง ไปเอาน้ำมาไป
ยากอะไรนะไปขี่หลังมันดิ
เฮ้ยอย่าไปขี่หลังมันขี่ได้เหรอเฮ้ยลองดิ ลองขี่หลังมันดิ ทิ้ง ไปแล้ว มาดิ
เฮ้ยดูเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู เดี๋ยวนึง แล้วทิ้งมันนี่ก่อน
ทิ้งลูก เดี๋ยวรอให้คนไปซื้อแชมพูมาให้มันคือคลิปนี้ไม่ได้มีอะไร เนี่ย คือทุกคนสังเกตง่ายๆเลยไอ้สองเนี่ยมันจะเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าที่แบบตีนหลุดออกมาอย่างเงี้ย
มันเป็นเด็กที่เหลือมันเป็นผู้ชายที่ติงตอง
กูเป็นผู้หญิง
นะครับ
ตีนเลยกระเทยชัวร์คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจะมาล้างไอ้อาบน้ำไอ้พิงเฉยกูยังไม่อยากเปียกอาบน้ำมันสิไม่ใช่อาบ เฮ้ยเอาแล้วไปเล่นน้ำมาจากไหนทำไมมันเปียก
ดูตัวเองก่อน
ชุ่ม แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วว่ะทำไมมันเหนื่อยจังวะตอนนี้เราได้แชมพูสกุบสุมาแล้ว
อะไรนะ
แชมพูสกุบสุ แชมพูอะไร โอ้โหทำไมกันเด็ก มาแชมพูสกุบสุ เดี๋ยวเราจะเอาแชมพูไปละลายกันไอ้ต้ามึงอย่าเพิ่งไปไล่เดี๋ยวมันจะเข้าคอกมันซะ จะได้ไม่ได้อาบ
ดูเนี่ยดูไอ้พิงวิ่งหนีขนาดนี้รู้แล้วว่าชอบแกล้ง
มาเอากระมังมา เออมาแล้วเราก็เอาสกุบสึขึ้นลงไป วืด
ไป
เรียบร้อยต้องอาบน้ำมันให้ได้ เพื่อกอบกู้โลกของเรา
นี่ผมเคยลงไปก่อนแล้ว
เพื่อมันเดินเข้าไปในตัวเราจะได้ไม่เหม็นอีกต่อไปพิง พิงลูก พิง อันนี้มาพิง โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
มันยากว่ะพิง มึงจะเข้าโคนอีกแล้ว กูเหนื่อยนะเนี่ย
5 minutes later.
เอาไงดีวะเราจับมันได้ไหมเราแบบสามารถล็อกมันได้ปะ
พี่
พี่เลือกเวลาผิดพี่ต้องเลือกเวลาตอนที่มันติดสัตว์
อย่าชาร์จนะ
โอ้ และกูตาม พิง
พี่ หยุดจัดเลยจัดเลย จัดเลย นี่ไล่มันเข้าคอกนี้ โอ้ยกูเหนื่อยตัดไป
ไปแล้ว ที่เหนื่อยวะ
เหนื่อยจริง
แล้วไม่ได้คือมันสั่นยังไงให้โดนแค่ตูดเอาไง ครับผู้พัน
ต้องลากมันเข้าคอกเมื่อกี้
โอ้
ล่อมันเข้าคอกเออทำได้เว้ยวันนี้ มันจะไม่ท้อมันเหนื่อยแล้วเห็นไหมมันหอบแล้ว
ไปถึงมัน
เราเนี่ย
กูเหนื่อยนะเนี่ย ตอนนี้ เราอยู่ในทุ่งนาสวรรณา
มีสองฝั่งนะ
เฮ้ย
เราเจอสัตว์ตัวหนึ่ง ที่ค่อนข้างดุร้าย เราต้องจัดการมันให้ได้ โดยที่มันแรงตื่นตัว โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย
<laughs> No, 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 no. <laughs>
ไอ้ แล้วดูมาทำกัน
เอ้ย มึงไม่กระโดดขี่วะ โอ้มึงวิ่งเร็วเยอะไปเลยหมูอะไรวะเหนื่อยอ่ะ ไม่เบรก ไอ้มันเบรก
เชี่ย เดี๋ยวเจ้าของช่องว่ะเฮ้ยเจ้าของช่อง
เขาจะหาว่ากูทารุณกรรมไอ้ทารุณสัตว์ไหมเนี่ย
มาก
ไอ้ตอง มาเนี่ย มาปรึกษาหารือหน่อยอาบน้ำไอ้พิงเป็นอาบน้ำวันเกิดแทนไหมคือตอนแรกไม่คิดว่ามันจะวิ่งตลอดเวลาคิดว่าแบบมันเหนื่อยแล้วมันก็หยุดแล้วเราก็สามารถขาดได้ปกติแต่นี่คือมันแบบไม่มีเหนื่อยเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้ใครเหนื่อย
เราเนี่ย เราลองเอาอาหารมาล่อมันไหม
ไม่ได้ไอ้เหี้ยเวลาพิงกินข้าวไม่โคตรดุเลย
เหรอ
ผมเคยโดนกัดรอบหนึ่งอะไอ้เหี้ย
มันไม่ให้ใครยุ่งเลยเหรอเอางี้ใครขัดไอ้พิงได้เกิน5 ครั้งให้ไปเลย1,000คนละ1,000
เอาไป
เป็น challenge ไป5 ครั้งนะ เอา
ยากอะไร5 ครั้ง
เจอพอมีเงินเข้ามาแม่งไม่เหนื่อยกันแล้วเอาเป็นว่ามันยากเกินไปมันก็ต้องมีอะไรกระตุ้นก็คือเดี๋ยวถ้าใครขัดไอ้พิงเกิน5 ครั้งผมให้ไปเลยคือต่อเนื่องนะ1 2 3 4 5อย่างนี้ต่อเนื่องนะแต่ถ้าปื๊ดแล้วมันหลุดไปคือนับใหม่
เดี๋ยวแถมขี่หลังให้ด้วย
5 ครั้งพอเลยภารกิจสำเร็จ
พิงเลย
ได้ไป 1,000 แต่ตอนนี้คือมันอยู่ในนั้นเห็นไหมทุกคน พิง
พิงลูก
พิงเอ้ย
กินข้าวมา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 
อะไรนะ
กินข้าวมา
พิงเอ้ย
พิง พิงมานี่เร็ว
พิงมานี่เราโลกพิงหรือว่าเราต้องเรียกมันเสียงสักเสียง3เสียง4
น้องพิงลูก
เออ
พิงพิง
ฮะเสียงเหินนะนั้น เฮ้ยโอ้ย จะมาดู
โห ถ้าจะมีใครน่ากลัว
ว่าคลิปกูเนี่ย โดนแน่ๆเลยเนี่ยกูว่าเนี่ยไอ้สองไป5
โดนแบบ
ทีเท่านั้น
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไล่มันเข้าห้องน้ำ สวยกูลืมไปว่าตอนนั้นกูเคยอาบน้ำให้มันแล้วกูไล่มันเข้าห้องน้ำ ค่อยๆค่อยๆโอเค 5,000 ยกเลิก
เข้าน้ำไปเข้าน้ำไป
หรือจะเข้าไปแปรงเลยดีวะ เฮ้ยฉีดไปฉีดไปมันจะนั่งแล้ว ฉีดไป สวยเฮ้ยตอนนี้พิงจำนมต่อเราแล้ว
พี่ได้แล้ว
โอเคอาบไป ให้เข้าห้องน้ำไม่เป็นไร พิงโลกเดี๋ยวอาบน้ำให้แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วดูข้างๆมันดำมากเลย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เอามีแต่กระเทยบ่นี่กระเทยบ่นี่
เฮ้ย
กูขัดแล้วกูได้ขัดแล้วเอ๊
เฮ้ยมันก็อยู่นิ่งๆค่ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเอาสบู่มาหน่อยเอาฟองมาหน่อยสบู่เลยนะ
ไปไปไป ไปกับ
บุสบู่อะไรนะสบู่สุ
สุสุ
อาบน้ำแป๊บเดียวลูก
เออ
แป๊บเดียวเฮ้ยฉีดตัวมันหน่อยฉีดตัวมันหน่อย แป๊บเดียวลูกฉีดตัวมันฉีดตัวมัน ทำไมกูเปียกวะ
พี่
ฉีดตัวมันดีดี ฉีดขามันหน่อย
โอ้ยโอ้ยว้าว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 
ใจเย็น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 เฮ้ยทุกคนใจเย็น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาบน้ำแป๊บเดียวอาบน้ำแป๊บเดียวอาบน้ำแป๊บเดียวพี่โอเคเราต้องนุ่มนวลกับมันนะอย่ารุนแรงกับมัน ใจเย็นใจเย็นลูกอาบน้ำแป๊บเดียว
เรากำลังหาทางอย่างเงี้ย
โอเค
สองเดินเข้าไปไป
ใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ทุกคนนิ่งทุกคนนิ่ง โอเค
นิ่งไว้
นิ่งไว้
ให้อาบน้ำพิงมาก่อนนิ่งไว้
ใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขัดไป โอเคดีแล้วดีแล้วพี่เก่งมากเลยลูก
เก่งมากเก่งมากคนสวยเก่งมาก
เป็นไงสบายใช่ไหมล่ะ พออาบแล้วอ่ะ ขัดไปขัดไป เก่งมากเก่งมาก เอาสักกูเหนื่อยเลยนะมึง เดี๋ยวแม่มึงถือต้องโดนกู โอเคพี่ น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย น่ารักก็เหี้ยแล้วกูก่อน เอากูเหนื่อย อ้วนก็อ้วนกินเยอะ โอ้หุ่นดีมากเลยพี่เอ้ย เป็นหมูที่หุ่นดีที่สุด หยุดนิ่งนิ่งโอเค อาบน้ำเลยอาบน้ำราดเลยเป็นไงกูอาบน้ำทิ้งได้ เฮ้ยใจเย็นหยุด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 โอเค นิ่งไว้
ใช้อะไรอาบ
ชุบชุบ
ชูชูชูเหรอ ให้ชูชูเหรอ
ชูชู
เอา
นิ่งไว้นิ่งไว้ค่อยๆมาเอาน้ำชโลม
นะ
ค่อยๆชโลมโอเค
แรงเบาๆนะ ถูตูดให้มันด้วย
ถูตูด
ถูตูดให้มันด้วย
ไอ้ต้า อาบมันอาบมันไม่ใช่อาบกู เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ว้าวว้าวว้าวไปเลยไปเลยไปเลยโอเคปิดน้ำเลย อ่ะ ไอ้ย อาบหมูทำไมกูเปียกแล้วทำไมมึงไม่เปียกมึงไม่ทำอะไรเลยมึงต่อให้มันจะไปเล่นโคลนต่อ แต่อย่างน้อยๆเราก็เอาอันเก่าออกไปเอาเชื้อโรคเก่าออกไปเพื่อที่จะไม่ให้เอาเหลืออีกตัวหนึ่งเลยเฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวกัน
กวนตีนเข้ามาแม่
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำแล้วเพราะว่ามันจับไม่ได้ แต่ยังดีอะไรมันทำอะไร อะไร
อ๋อมาล้างเท้า
มันทำอะไร
ล้างเท้า
อ๋อแล้วไป
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย เฉียดฉิว เกือบโดนกูปิดคลิปไปหน่อย
และสำหรับวันนี้ ภารกิจอาบน้ำของเราก็จบไปเป็นที่เรียบโอ้ย
โอ้ยเห็นหน้าคนอื่นบ้างดู
ไม่
คนดูตาลายหมดเลย
หันหน้าไป แสงไม่ได้ดูแสง
คนดูตาลายหมดแล้ว ปิดคลิป
และสำหรับวันนี้ภารกิจอาบน้ำของเราก็จบไปที่เรียบ
เอาดีๆแล้วภารกิจของเราวันนี้ยังไง
แล้ว แล้วสำหรับภารกิจของ
แป๊บนะ เราทำ ก็ไม่ใส่ให้มันดีๆนะทุกคนใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วฝากเพื่อนๆเราด้วยไปตามทุกคนแล้วฝากไฮโยเจลลี่เดี๋ยวขออนุญาตไปกินไฮโยเจลลี่ก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากต้องการน้ำตาลแล้วก็ความอร่อย
สวัสดีครับ
มีอะไรจะฝากถึงมันนะ โอ้โห